เช้าวันอาทิตย์ที่ 18 นะครับ ก็ใครที่ติดตามเพจเจ้าสัวเฮงอาสมฤาษีเนรครับของท่านอาจารย์ศรีเนรทัพพระคุณครับก็วันนี้เจอผู้โชคดีครับพี่เดินทางมาจากกรุงเทพมหานครนะครับวันนี้พี่เขามาแก้บนโดยนำประทัด 10,000 นัดนะครับที่อยู่ด้านหน้านี้นะครับรวมถึง นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ 10,000 นัดแล้วก็น้ำแดง10 แพ็คครับ พี่ทั้งสองท่านนี้ถือว่าโชคดีมากเดี๋ยวเรามาร่วมกันสาธุพร้อมกันกับดวงดีของพี่ทั้งสองนะครับ และมีใบสีมาจำนวน 2,000นะครับใบสีนะครับ ครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจเจ้าสัวเฮงอสมฤาษีเนรนี้ด้วยครับสวัสดีคนดู17คนดูครับ เพจนี้เป็นเพจของท่านอาจารย์ศรีเนรท่าพุทธคุณนะครับเจ้าของอาสมฤาษีเนรนะครับท่านก็ พยายามดูว่าวันนี้มีลูกศิษย์มาแก้บนหลายท่านอยู่วันนี้ก็เจอผู้โชคดี พี่ชายพี่สาวทั้งสองท่านนี้นะครับมาแก้บนเดี๋ยวเรามาร่วมสาธุร่วมดูตัวเลขกันนะครับจากปลายประทัดของพี่ว่าเราก็ได้รวยไปพร้อมกับคุณพี่ครับ ล่าสุดเมื่อกี้คุณพี่บอกว่าถูกจำนวนประมาณ 300,000 บาทนะครับก็ ถูกฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับยังไงฝากพวกเราร่วมด้วยช่วยกันนะครับอุดหนุน นะครับนี่ก็เป็นพิธีครับมีการตีกลองส่งสัญญาณ9ครั้งนะครับเพื่อเป็นความดวงเฮงปังๆตรงนี้น่าจะตัวเองเดี๋ยวพี่ก็จะไปติดไว้ตรง ด้านข้างครับ เขาโอ่งครับเขาโอ่งตัดหน้าครับ นะ พี่ทั้งสองท่านนี้ที่ท่านเห็นนะครับ นี่ครับพี่ผู้หญิงกำลังตีครับดังมากนะครับ เขาว่าใครตีดังแล้วจะร่ำรวยนะครับ สวัสดีคนดู31คนดูนะครับ นี่คือสูตรนะครับนี่ประทัด 10,000 นัดนะครับที่จะตีองค์สีเงิน3ครั้งและองค์สีทอง3ครั้งเมื่อกี้เป็นการนำผ้า3สีตีกลองนะครับ ก็ร่วมมาทำบุญด้วยกันแล้วก็เดี๋ยวเราดูเสียงประทัดดังๆพร้อมๆกันนะครับนี่คุณพี่ผู้หญิงผู้ชายนี่น่ารักมากครับมาจากที่มหานครก็ ตอนนี้มาแก้บนองค์กุมารเจ้าสัวเฮงนะจ๊ะสวัสดีคนดู30คนดูนะครับ นะครับก็สวัสดีครับเดี๋ยวมาลุ้นกันครับตอนนี้เจ้าที่สองท่านนี้น่ารักมากพี่สองท่านนี้น่ารักมากนะครับก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ใครกดไลค์กดแชร์ขอให้รวยเหมือนพี่เขานะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับเดี๋ยว ต้องขออนุญาตคุณพี่ดูตัวเลขด้วยกันรวยด้วยกันนะคุณพี่น่ารักมากนะครับงวดนี้ คุณพี่ทั้งสองท่านนี้นะครับ ถูก 300,000นะครับถูก 300,000ถูกฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับพี่เขาซื้อลอตเตอรี่พอดีมันตรงกับทะเบียนรถเขานะครับทั้งมอเตอร์ไซค์แล้วก็รถยนต์นะฮะ ตรงกันเลยนะครับคุณพี่ก็เลยไปซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลตรงกันครับนี่เพจเจ้าสัวเฮงยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ก็อันนี้เพจของท่านอาจารย์ศรีเนรโดยตรงนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามาแก้บนเจ้าสัวเฮง แล้วเป็นไงเจ้าสัวเฮงนะครับกุมารทองเจ้าสัวเฮงขี่ช้างพายรวยนะฮะนี่ครับประทัดของแท้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเดี๋ยวถ้าใครไม่กดไลค์กดแชร์ไม่กดติดตามเดี๋ยวท่านจะพลาดตัวเลขที่อยู่ใน ประทัด 10,000 นัดนี่นะครับมันจะมีทั้งหมด2ชุดนะครับเดี๋ยวไปดูว่าในงวดวันที่1สิงหาเนี่ย <laughs> ตามเพจก็ตามแต่ผมก็ตามพูดด้วย1สิงหานะครับเดี๋ยวเราจะมาลุ้นกันว่าเลขในปลายประทัดเพราะพี่บอกว่าในเลขปลายประทัดเนี่ย พี่ผู้หญิงก็ถูกด้วยตรงด้วยนะครับตรงกันเลยนะครับก็ถือว่าโชคดีมากนะครับเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับแล้วก็มาดูกันเพราะว่าพี่สองท่านนี้เดินทางมาจากกรุงเทพมหานครนะครับแล้วก็ มาแล้ว3ครั้งถูกโชคหมด3ครั้งเลยนะครับ เดี๋ยวรอนั้นเลิกจุดทีเดียวหรือเปล่า จุดทีเดียว 10,000 นัดเลยนะครับก็คงจะดังกันนะไปไหนกลัว คนถือกล้องก็กลัวครับ ฝากไลค์ฝากแชร์ นะค่อยๆถอยไปไม่ได้ เดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะให้แพนมาอยู่พี่ทั้งสองคนน่ารักมาก มีมอเตอร์ไซค์คนพิการฝากด้วยเดี๋ยวพี่ยืนจากข้างนู้นก็ได้นะครับถ้ายืนข้างจะได้ไหม เขาก็ยืนตาม ไหนได้เป็นไรได้ครับ นะครับนี่ครับก็ฝากไลค์ฝากแชร์ครับไม่ไลค์ไม่แชร์เดี๋ยวไม่รวยนะครับเหมือนพี่เขานะครับนี่ ใครที่เคยมาสมศรีเนรจะเจอลุงคนนี้นะครับเขา มามีเมียโสดด้วยนะครับลุงคนนี้นะครับ ชื่อตะเลิศนะครับ แล้วเมื่อก่อนหน้านี้ก็ตรงช่วงเช้าก็มี ช่างต้อมก็จุดแก้บนไปแล้วนะครับเนื่องจากว่าถูกโชคฉลากกินแบ่งรัฐบาล14 ใบ นะครับได้เงินไป นะครับเดี๋ยวรอมาลุ้นกันนะครับ เดี๋ยวมาลุ้นกัน พร้อมกันนะครับเลข นะครับก็ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับคุณพี่ผู้หญิงเดี๋ยวยังไงใกล้แล้วเดี๋ยวเราเริ่มส่งสัญญาณด้วยนะ
สะดุ้ง
นี่ คนไลฟ์สดก็กลัวอยู่ เนี่ย คนไลฟ์สดอยู่ประทัดทุกวันยังกลัว
เดี๋ยว โอ้ย อยู่ไกลๆก่อน
ร่ำรวยนะครับนี่ นี่เป็นพิธีแก้บนครับ วันนี้คนดู81คนดูครับนี่กันจุดแล้วเดี๋ยวมาลุ้นกันว่า
วัฒนาส่งนะคะ
คุณพี่ทั้งสองท่านจะได้เลขมงคล
ความสุขความเจริญ
จากปลายประทัดเลขอะไรนะครับเดี๋ยวมาลุ้นกันครับรอสักครู่หนึ่ง
แล้วก็รุ่งเรืองนะคะมีโชคมีลาภนะคะ
เดี๋ยวเจ้าที่มาแล้วนะครับ
หมดเคราะห์หมดโศกนะคะหมดโรคหมดภัยนะคะหมดเสนียดจัญไรนะคะเงินทองไหลมาเทมาเยอะๆนะคะ
พี่ดู
รวยๆเฮงๆนะคะรวยๆเฮงนะคะรวยๆเฮงนะคะโชคดีโชคดีโชคดีค่ะโชคดีนะคะขอให้รวยขอให้เฮงขอให้สมใจนะคะโชคดีค่ะ
นี่ครับ
งวดหน้ารับใหม่นะคะ
ไม่จบ
รับเยอะกว่าเดิมนะคะขอให้รวยขอให้เฮงขอให้สมใจค่ะโชคดีค่ะ
ครับ
เอาความเฮงกลับไปด้วยนะคะโชคดีค่ะ
พี่ขอดู สื่อคนละอันเลยครับสื่อคนละอันเลยครับมีผู้ชมดูพี่มากเลยลุ้นพี่เยอะนะครับ รบกวนคนละอันครับมันมีสองอันใช่ไหม
ตกใจ
เป็นไงครับพี่ครับ
โชว์หน่อย
เดี๋ยวรบกวนพี่โชว์ตัวเลขเลยนะครับ ดูครับพี่ผู้หญิงตกใจแสดงว่ามีลุ้นอยู่ใช่ไหมพี่ครับ
อืม
ขี้ยาวเลยนะครับพี่ครับยาวแบบพี่ผู้ชายเลยครับ
อืม
พี่ดาลงนะครับ นะครับพี่ผู้ชายครับพี่ผู้หญิงครับเป็นไงครับเลขที่ได้ตรงใจไหมครับ โอ้ตรงใจเลยครับงวดนี้จัดเต็มเลยนะ ครับได้เลขอะไรมาครับพี่ผู้หญิงผมอยากให้พี่ผู้หญิงว่าเลขอะไรมาครับที่ผู้หญิงได้
218 กับ 65
ครับแล้วพี่ผู้ชายนะครับ ครับวันนี้จัดเต็มนะพี่ขอ ครับขออนุญาตทำนิ่งที่นะครับ